เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นหัวฉันหมุนไปหมด
นั่นหมุนที่ไหนกันล่ะแบบนี้สิโอ้ยโอ้ฉันพลาดซะแล้วสิหวังว่าสิ่งที่เรากินไปเมื่อวานคงจะไม่กระทบกับมื้ออาหารแสนสุขนะ
ขอเช็คลำดับความจำของฉันแป๊บ แปลกแฮะความทรงจำของฉันเมื่อคืนมันหายไปและของนาย
ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ด็อกเตอร์เอกแมนอาจจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ด็อกเตอร์เอกแมนอยู่ไหม แปลกแฮะปกติแล้วเขาจะอยู่คอยบ่นพวกเราตลอดเลย แต่เขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
เออรอเดี๋ยวนะด็อกเตอร์เอกแมนไม่อยู่ที่นี่เหรอฉันอยากทำอะไรก็ได้นะสิฉันจะเตะขยะให้หมดเลย เยอะเยอะเยอะ เออ เยอะ มาเยี่ยมกับฉันต้องเจองี้ด็อก
เราต้องนึกให้ออกว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นและหาด็อกเตอร์เอกแมน แล้วจะเริ่มตรงไหนดี
พวกนายสองคนต้องการอะไรฮะ
จะมาเดี่ยวไมโครโฟนผมยาวบรอนต่อมรับรถ
นายพูดคนละเรื่องแล้วพอดีว่าด็อกเตอร์เอกแมนไม่อยู่กับเราเมื่อวานพวกนายได้สู้กับเขาหรือเปล่า
ใช่แล้วพวกเราสู้กันฉันยังจำได้ดีเหมือนมันเป็นเมื่อวานเลย
ก็เป็นเมื่อวานนะสิ
เมื่ออะไรนะ
ว้า แกเสร็จฉันแน่
แย่แล้วฉันไม่มีทางเลือกนอกจากยอมแพ้ซะแล้วให้มั่วแล้ว
เฮ้ยฉันจัดการเองนะ ว้าว ตอนนี้ฉันเดือดสุดๆฮึ
<laughs>
หนุ่มในฝันเลย
พอฉันโตขึ้นอยากเป็นแบบนายจังเลย
นักเข้านายได้รับเลือกเป็นผู้ว่าการ
คนทำงานหนักก็เงี้ย
เอ้ย
ก็ฟังเพลินนะแต่เมื่อกี้เราถามว่าดรเอ็กแมนของพวกเราเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็หลังจากที่ทีมพวกเราปราบเอ็กแมนเขาถอยร่นไปที่ตลาดนะ
ขอบคุณมาก
เอาละฉันขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฉันต้องเขียนสุนทรพจน์ก่อนละแล้วจะเขียนไงดีล่ะเนี่ย
รักษาระดับ center ตาเอาไว้นะต้องมีร่องรอยแถวนี้แน่ๆเลยล่ะ
ไงสองตัวดูวิตกกันจังเลยนะนี่มาตามหาเอ็กแมนกันอย่างนั้นเหรอ
ดรเอ็กแมนมาที่นี่เหรอ
ใช่แล้วเขาพยายามทำให้ฉันตกเป็นเหยื่อในแผนการร้ายของเขาด้วยล่ะ
จะขอคืนเงินร่มคันนี้นะ
นายขอคืนเงินไม่ได้หรอกนะก็มันพังแล้ว
นายพูดอะไรออกมามันยังใช้งานได้อยู่เลยดูสิ แต่ในประกันบอกว่าคืนได้ภายในสามสิบวันเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถ้างั้นลูกค้าคนนี้ขอลาขาด
หลังจากที่เขาออกไปฉันก็เรียกตำรวจ
คุณตำรวจ
เฮ้ยอย่าย่องเข้ามาหากันสิใจหายหมดเลย
ขอโทษจริงๆครับแต่คุณเคยเห็นเจ้านายของเราบ้างหรือเปล่าเขามีรูปร่างกำยำหัวเราะแบบวายร้ายคือแบบเก็ตไหม
เก็ตเลยหมอนั่นเองพอไวร้ายตัวแสบเราจับได้เมื่อคืนนี้บ้านช่องปลอดภัยขึ้นพอไม่มีหมอนั่น <laughs> หายห่วง
ขอบคุณ
ยินดีเสมอ
เราต้องหาเงินประกันถ้าจะเอาเขาออกจากคุก ฉันรู้วิธีหาเงินแล้วล่ะ
ดอกเดซี่เดซี่คำตอบแก่ฉันทีฉันแทบคลุ้มคลั่งเพราะว่าหลงรักเธอ
นี่
เธอ
ฉันมีความคิดที่ดีกว่านี้ ดังนั้นด้วยการบริจาคเราสามารถสร้างอ่างน้ำมันเป็นบ้านให้หุ่นยนต์เก่าๆได้
ได้เลย ฉันเก็บเงินบริจาคนี้เองเลยโครงการจะงอยแสนอุ่นเราจะให้เสื้อกันหนาวกับลูกเพนกวิน
ที่ขั้วโลกเหนือคงหนาวจับใจ
ใช่แล้วฉันถึงจะเอาเสื้อพวกนี้ไปให้ แต่เราไม่มีค่าน้ำมันเลยเอาเสื้อไปให้ไม่ได้อะ
น่าสงสารเจ้าพวกนี้
ฉันกำลังเก็บเงินเพื่อซื้อน้ำมันแต่ปัญหาของนายก็สำคัญเหมือนกัน เชิญเลยจ้ะ
เราทำไม่ได้เธอเก็บเงินเอาไว้เถอะเอาของเราไปด้วยสิ เสื้อกันหนาวให้เพนกวิน ฉันว่าเราไม่ควรขายยานด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ต้องไม่พอใจแน่
อ้อฉันเข้าใจสถานการณ์ละพวกนายกำลังจะหลอกฉันนาย ไม่มีทางหลอก ที ดับเบิลยู Barker คนนี้ได้หรอก
โอ้ไม่พวกเราไม่
งั้นถ้าขอทดลองขับหน่อยเป็นไงคือถ้าฉันคิดว่าโอเคเรามาขายของกันราคาเท่าไรไม่เกี่ยง
นี่เขาบอกว่าเท่าไหร่ก็ไม่เคยเกี่ยงหมอนี่นี่ยอมคนง่ายดีจังเลยแฮะ
คุณบาร์เคอร์ครับคือพวกเรา ขาย
โดนต้มเพราะฉันเชื่อนายไปซะหมดทีนี้นายต้องทำตามฉันบ้างแล้วนะ ด็อกเตอร์ออกมาได้แล้ว
ขอบคุณที่ช่วยนะฉันดีใจมากที่แหกคุกออกมาได้วิลลี่วอลรัสดีใจที่ได้เจอ
นึกว่าคุณคือเอกแมนซะอีก
<laughs> ก็มีคนจำผิดบ่อยๆนะที่จริงคือฉันเพิ่งได้คุยกับเขาเมื่อคืนนี้ฉันกำลังเดินผ่านตลาดนะเนาะแล้วก็
ถ้างั้นลูกค้าคนนี้ขอลาขาด
โอ้สุดหล่อนี่ใครกันนะเนี่ย
<laughs> ปากหวานจังเลยนะก็อยากอยู่คุยด้วยแต่ฉันต้องบุกเข้าไปในคลังสินค้าฮีเลียม
โอ้งั้นก็เจอวอลรัสถูกตัวแล้วการบุกทำลายคือความสามารถพิเศษฉัน
แล้วจะมัวรออะไรอยู่อีกล่ะเชิญเลยจ้ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือฮีเลียม
ไม่รู้สิ มีทางเดียวที่จะบอกนาย
นั่นแหละเห็นครั้งสุดท้ายฉันใช้เวลาทั้งคืนในป้อมตำรวจการบุกทำลายคือความสามารถพิเศษฉันแต่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้นี่
ด็อกเตอร์เอกแมน ด็อกเตอร์เอกแมน อยู่ในนี้ไหมครับ
นี่หัวไข่หัวไข่ ฮะเว้ยดูนั่น นี่มันปืนของเขานี่นา
ในที่สุดก็เจอเบาะแสที่เหลือเราแค่ต้องตามรอยความเสียหายและก็ <gasps> หนวดของด็อกเตอร์เอกแมนนี่ ในตอนนั้นเขาคงตกใจจนยิงปืนพลาด และ
จากนั้นเลยเหลือแค่หนวดเท่านั้นเองอย่างนั้นสินะ
มาเถอะคิวบอท กลับบ้านกันเถอะ
เซอร์ไพรส์
ด็อกเตอร์เอ็กแมน
เฮ้ยออกไปนะ
นึกว่าตายแล้วซะอีก
นี่พวกแกสองตัวเพ้อเจ้ออะไรกันอยู่เนี่ย
ก็เล่นหายไปแต่เช้าตื่นมาก็ไม่เจอ
ตอนเช้าฉันไปกินบริโต้มา
เราตามรอยเท้าด็อกเตอร์ทั่วทั้งเมืองจนเราได้เจอหนวดด็อกเตอร์ที่คลังฮีเลียมนะครับ
หนวดเป็นส่วนหนึ่งของเกมเอ็กแมนที่ฉันทำขึ้นสำหรับงานเลี้ยงของนาย
ปาร์ตี้
ของเรา
ใช่ก็เห็นบอกว่าจะมีกำลังใจถ้ามีปาร์ตี้เซอร์ไพรส์
นี่ที่ด็อกเตอร์ทำไปทั้งหมด เพื่อเราเหรอ
ไม่อยู่แล้วฉันไม่สนใจพวกแกหรอกฉันเลี้ยงพวกแกไว้ทำงานฉันเลยลบความจำพวกแกถึงได้เซอร์ไพรส์กันไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ช่างเป็นเซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ
เอ้ยรอแป๊บหนึ่งนะครับดรลบความจำของเราทำได้ด้วยเหรอ
ใช่ดิทำออกจะบ่อยขั้นตอนง่ายๆก็แค่กดปุ่มตรงนี้
เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นหัวฉันหมุนไปหมด
นั่นหมุนที่ไหนล่ะแบบนี้สิ โอ้ยฉันพลาดไปซะแล้วสินะหวังว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเมื่อวานคงจะไม่กระทบกับมื้ออาหารนั้นแสนสุขนะ
เฮ้ยพวกแกสองตัวรู้ไหมว่ายาฉันหายไปไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับด็อกเตอร์